สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดร.เภสัช โทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ 27 ธันวาคม 2556 เวลา 20 นาฬิกา ที่หน้าสถานีรถไฟอุดรธานี พลตำรวจตรีบุญลือ กอบางยาง ผู้บังคับการภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้ทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ ในวันที่ 27 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2557 โดยได้มีการสนธิกำลังจำนวน 300 นาย มีตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ตชด. 24 ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจรถไฟ มณฑลทหารบกที่ 24 กองบินที่ 23 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม และเจ้าหน้าที่มูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรม ทั้งนี้เพื่อกวาดล้างอาชญากรรมและป้องกันการก่อเหตุ ความไม่สงบในพื้นที่ เน้นย้ำการป้องกันปราบปรามในคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ คดีอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นตามสถานบริการ แหล่งท่องเที่ยวและสถานที่ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก รวมถึงการกวดขันสถานบริการที่ดำเนินกิจการตามที่กฎหมายกำหนด ตามมาตรการจัดระเบียบสังคมอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยแก่สังคมและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยให้เน้นตรวจสอบยานพาหนะและบุคคลเป้าหมายในคดียาเสพติดที่จะอาศัยช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่ลำเลียงเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน และคดีก่อเหตุโจรกรรมลักทรัพย์สินประชาชน โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ การก่อเหตุอุกฉกรรจ์จากการทะเลาะวิวาทนำไปสู่การก่อเหตุยิงกัน รวมไปถึงในช่วงนี้ได้มีการสมัครการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ให้จับตาดูกลุ่มมือปืนรับจ้างหรือบุคคลต่างถิ่นที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุนี้ก็เป็นได้ ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังในการป้องกันและกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดร.เภสัช โทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว